สวัสดีค่ะทุกคนก็MoMoKoเองนะคะ วันนี้เรามาถ่ายทำคอนเทนต์ในห้องน้ำเพราะว่าสิ่งที่เราจะใช้นะคะ เป็นสิ่งที่ใช้ในห้องน้ำใช่ไหมมันคือบาธบอมนั่นเองสายสุ่มแบบเราก็พลาดไม่ได้เลยนะคะที่ตรงนี้ก็มีทำไมเราไม่สังเกตเลยเนี่ยโคนันเบลมอสกินอามูโรอากาอิเนาะใช่มี5ลายนะคะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะได้ลายไหน เดี๋ยวโมใส่เลยเพราะว่ามันจะได้ใช้เวลาในการละลายนะ ว้าวน่ารักมาก เฮ้ยแกะยากนี่ ใส่ลงไปแล้วนะฮะ ว้าอุ้ยออกมาเป็นสีม่วงละอุ้ยมันก็ละลายไวเหมือนกันนะเนี่ย ขอคำดูได้ไหม เอ๊ะอยู่ไหนนะอุ้ยเจอแล้ว อุ้ยมันจะหมดแล้วด้วยทุกคนมันลอยขึ้นมาเอง มาเขี่ยไปโดนมันลอยขึ้นมาเอง ตึงตึงตึงนั่นไงชัดเจนเสื้อสีน้ำเงินอย่างนี้ยาฮู ตึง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 มีข้างหน้านะคะแล้วก็ข้างหลัง วางได้ด้วย เรียบร้อยไปแล้วนะคะกับการเปิดบาธบอมบ์สุ่มลายโคนัน ตาดา